วันนี้มาชมตลาดนัดไอ้หนองใหญ่ครับ มาเก็บภาพ ไม่ได้ถ่าย YouTube นานนะวันนี้มาทดสอบถ่าย YouTube มีร้าน น้ำพริก คนใน ไอ้ บุรีรัมย์ครับขายอยู่ปลาย่างปลาปิ้งไส้กรอก ร้านแม่ค้าไอ้บุรีรัมย์ครับ มีปลาดุกครับปลาดุกย่าง น้ำพริก ฮะ ถ่ายพี่เราถ่ายพี่อะ มันอยู่ไกลนะซุปอะไร เมื่อนี้เอาปนนะปนปลาทู วันนี้ไปจัดตลาดครับเมค่าบุรีรัมย์ครับ ปลาทู ลองมีเอเนี่ย YouTube เลย ไอ้ ผักลวกพร้อม
ผักหยิบได้หยิบเลย
ปลาทูเยอะบาทก่อน
15 บาท
ปลาทูหนึ่งผักขายเลย
ผัก3 กรัม 10รวม
โอ้3 กับ 10ผักเลยดีสุด หนึ่งอย่างสองอย่าง สามอย่างยังวะผักขม ผักขมไม่อีก อ้าวคือติดกันเลยหลายเลย หลายไป เอารวมเป็นจังหวัด ซอยอุ่นบ่ได้อุ่นเป็นปีแล้วบ่ได้อยู่ปัจจุบัน
40 บาทจ้า
เอา
ได้ 10 20 35
35ป่ะ
จ้า
โอเค ใจครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ใจ35 บาทน้ำพริก คนครับคนปลาทู ลวกผัก ผักไอ้ หลายอย่างผักบุ้งผักบุ้งไอ้ผักยังเอินผักหอมอ่ะ ผักหอมไอ้ดอกกระหลำ2 นาทีเองโอ้ยน้อยเบิด ยังรอกัน เดินเลาะก่อนเดินเลาะก่อน หาเลยเสริม วันนี้ปลาทอดครับปลาทอดเต็มเลย
อย่างนี้จานเท่าไหร่ มี50 30จ้า
มี50เนี่ยโอเคเอาจาน โอเคครับซื้อปลาทอดครับอันนี้50 บาท ไม่ได้กินนานเป็นปีแล้วไม่กินร้านนี้ปีหนึ่ง จ่ายค่าข้าวครับ50 บาทปลา จานหนึ่ง3 ตัวครับ โอเคครับสองอย่างแล้วน้ำพริกด้วยปลาด้วยสองอย่างแล้วครับ ต่อครับหาอะไรกินต่อ ยาวเลยครับยาวเลย เดี๋ยว หาอีก อะไรพอห้า หามันก่อนครับหามันถุงหนึ่ง เอาเด้อพ่อค้าบัดนี้
ครับ
อันนี้ก็ทราบว่าไปเลย
ครับ20ทุกอย่าง
20ครับ
ครับ
เทคที่2ครับมื่อนี้มาทายพ่อค้าขายมันทอด กับไปต้มแซ่บครับพ่อค้าคนในยโสเนาะ
ครับมันยโสครับ
ยโสเท่านั้นครับ เขาเบิ่งว่าไอ้เที่ยวก่อนได้เบิ่งว่า
ฮะ
คลิปเที่ยวก่อนได้เบิ่งว่า
ย่างตัวนะ
บ่ได้เบิ่งว่า บ่ทายเที่ยวก่อนนะ
ทุกอย่างแหละ
กินมาเปิดเอาโอเค เอาได้สองอย่างสามอย่างแล้วครับนี่ เข้าบ้านเรารถติด รถไอ้ น้ำมันนี่หกน้ำมันเฮียเสียเข้าบ้านเราเติมมันเข้าบ้าน
ครับขอบคุณหลายๆครับแซ่บทุกอย่างนะครับเนอะ
โอเค ไอ้ เขาไปเบิ้งไอ้ช่องนี่ ที่ท้ายไปนี่ เบิ้งมาหรอเบิ้งเป็นวะ ช่อง ตาเป้
คนรอเมืองยโสนะครับคนรอเมืองยโสเด้อ
ไป เอาเลยครับ บ่ห่วยคลิปบังหันท้ายไปแล้วนะ เอาครับปึ๊กเลย คนนี่โพดเข้ามาในเฟซหายเลย บ่น่า โอเคครับ
ครับผมมีตัวอย่างนะครับ
เอา จากน้อยครับบางหันมันลบไปแล้วดอนเกินท้ายไป มองนี้ก็นะได้ปะ
มาให้มาให้
โอเคนักปะนี่ ท้ายแล้วก็นัก พอจะขาดนาทีโอเค ขายต้มแซ่บนะ
ต้องแซ่บพระยโสครับ
ร้านลาบ คนยาโสครับอย่าลืมครับหนองใหญ่ ตลาดแยก
ครับผม
นัดแยกหนองใหญ่ครับ
ครับผม
ซอยเยี่ยมครับ ไปต้องการซื้อต้มแซ่บนี่ครับเต็มเลยนี่ ปนกับพี่ต้มกับพี่ ท้ายเทคแรกมันดอนขึ้น วิดีโอถอนออกเฉยเลย ไอ้มันโพดว่าทั้งเฟซทั้งออกเลย พอเจอน้อยหนึ่ง หนักมือมาดิหนักแขน ว่าที่ซื้ออย่างเดียวได้ซื้อ3อย่างมาดิ ไอ้ ได้โย้ยร้อยกว่าบาทเอง ไอ้ถนนน้ำมันหกไส้ถนนสิเข้าบ้านมาดิว่าจะแลน
ครับครับ
ถนนไอ้เลยห้องภาษีไปนะ ไล่ไปทั้งไอ้ทั้งไฟแดง ไอ้น้ำมันหกน้ำมันเฮียลาดก็ได้เสียกับบ้าน ได้ร้อยกว่าบาทโอเค ได้นาทีเดียวเดี๋ยวพอค่า อุดหนุนไผสนใจมาซื้อไอ้ ต้มแซ่บครับต้มแซ่บยโสครับ พ่อค้ายโส คนอำเภอได้ก่อน
อำเภอปะติวครับ
อำเภอปาเตียวเนาะบ้านตาวิด
บ้านกระจายครับ บ้านกระจาย
ท้องมัวทะ โหจักว่าตาวิดบ่ท้องมัวทะอยู่กรุงเทพเลย
โอ้โหโหจัก
อ๋อโหจักตาวิดนะครับ บางคอยไปพอวังสองสามมือพระมาจากบ้านไปบ้านเนินหนึ่ง
กระจายที่ถามนั่นละ
เพิ่นว่าไ
ถ้าผมว่ากระจายที่ถามคือได้กับผม
ปบ้านมาว่าแต่ไปพอสองสามมือทีแล้วไปเจอเพิ่น สุกรเนี่ยนะ เพิ่นว่าไปพักที่วันนะเดือนหนึ่ง ได้นาทีเดียวโอ้ย ซ่าเลยว่ะ น้อยเลย บอยยังน้อยหานาทีเลย เอาพ้นไปในวันนี้
คนยโสกับผมแล้ว ไม่คนยโส
ขายยังอ่ะ
ขายหมูสะเต๊ะคนยโสดอก
อำเภออะไร
อยู่อำเภอ ไส้มุ่น
อ๋อไซมุน เจ้าอะไรวะเจ้าไอ้ร้านลาบย่ายอยู่กันเหรอ ร้านลาบเมื่อก่อนขายเอา